รียบร้อยครับทุกคน เอาไปตัดมาแล้ว อืมทำไมมันเล็กลงนี่มันยากกว่า ขยายให้มันกว้างขึ้นเนาะ สวัสดีครับเพื่อนชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอลคอนอายุหกสิบมาได้แอลฟังตายแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลุงแหวงจะมา DIY ทำท่อเครื่องเป่าลม ตอนนี้นะครับเครื่องซึ่งของเก่าที่มากับเครื่องมันได้ พังย่อยสลายเปื่อยไปแล้วลุงแหวงก็จะมา DIY โดยการใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด นิ้วครึ่ง จะเอามา ทำเป็นท่อเนาะสวมเข้าไปในนี้ ทีนี้ มัน ท่อมัน มัน ขนาดพอดีกับ ไอตัวล็อก เครื่องเป่าลมนี่เนาะ ลุงแหวงก็จะ เอาไป ทำยังไงให้มันสวมเข้าไปในนี้ได้ลุงแหวงก็จะเอาไป เดี๋ยวตามไปดูแล้วกันครับ ก่อนที่เราจะเอาสวมเอาท่อเนี่ยสวมลงไปในตรงนี้นะเราต้องทำให้มันนิ่มให้มันอ่อนก่อนก็ด้วยการเอาท่อไป ต้มในน้ำร้อนหรือ หรือถ้าจะให้ง่ายเร็วก็เอาลนกับไฟเลยแต่ลุงแหวงอยากลองดูว่า เอาไปต้มกับน้ำร้อนมัน มันจะนิ่มเหมือนที่เขา ทำกันไหม เห็นบางคน เห็นบางคนเขาเอาไปเอาไปต้มแล้วก็ทำฝักมีดทำอะไรแบบนี้ครับลุงแหวงก็ลอง ลองเอามาต้มดู ว่ามันจะนิ่มไหม พอดี เออ พอดี ท่อมันเข้า กับ ไอตัว ดูดลมนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่เราจะมาขยาย ขยายรูให้มัน กว้างก่อนด้วยการใช้อันนี้ครับ เอ่อ ลูกดิ่งมันจะมี รูปแบบของทรงทรงกลวยอยู่เราก็เอาใส่ไปแล้วก็กดเพื่อจะเปิด เปิด ขยายรู ให้มันกว้างก่อน กว้างนิดนึงก่อน โอ้ อย่างนี้ ลุงแหวงว่า สู้เอาลนไฟเลยดีกว่า <laughs> ลนเอาลนไฟน่าจะง่ายกว่า ไม่เปลืองแก๊สเลยครับทุกคน เนาะ เอาใหม่ มันไม่นิ่มสักทีใช้เวลานาน เปลี่ยนแนวเอาลนไฟดีกว่าครับ ง่ายกว่า แต่ลนจะให้มันไหม้ให้มัน จะให้มันไหม้นะครับ ไหม้เดี๋ยวมันสีมันไม่สวย นี่ครับ <laughs> ง่ายกว่ากันเยอะ แล้วก็เอามาเทียบดู โอเคน่าจะเข้าได้ละ อ้าว เข้าได้แล้วแค่นี้เอง มันมัวเอาไปต้ม มัวแต่เอาไปต้มก็ไม่เข้าสักที โอ้แค่นี้ละ ปิดแก๊สก่อนดีกว่า นะครับเพื่อนๆนี่ก็เข้าได้แล้ว แล้วก็ ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้มัน ให้มันหุบลงไปนิดนึงให้มันเป็น เป็นกลวย โอ้ มันนิ่มได้อย่างง่ายดาย ปิดแก๊สดีกว่า รอให้มันเย็นมันก็จะ เข้าไปกับพอดีอันนี้ลุงแหวงตัด ท่อ พี วี ซี มา ประมาณ ยี่สิบเซนครับ ทำให้มันเป็น ปากเป็ดก็ได้ อุ๊ย <laughs> ทำให้มันเป็นปากเป็ดดีกว่าครับ ง่ายกว่า ให้มันเป็นปักเป็ด ให้มันบีบลมออกแรงๆ นี่ก็ใช้งานได้แล้วครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวลองใช้งานดู เป็นไงล่ะ โอ้โห เสร็จแล้ว แต่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับผู้ชม คือ เราใช้ไปมันอาจจะหลุดจะหลวมจะหลวมจะร่วงได้เนาะเดี๋ยวลุงแหวงจะ ทำตัว ล็อกให้มันล็อกเข้าอยู่กับนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็หาสกรูเล็กมาสองตัวเพื่อที่จะเอามาเจาะ รูแล้วก็เอามาใส่ให้มันล็อกเข้ากับ ตัวเป่าลมนะครับ ทีนี้ ลุงแหวงได้เจาะไปแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ลืมเปิดไมค์ วิธีการก็คือเราก็ เอามาทาบตรงนี้ เนาะ เอามาทาบลง เสร็จแล้ว ก็ใช้ เอ่อ กานี่แหละ ใช้วิชาวิศวะกะเอากะเอาแล้วก็ มาร์กไว้เสร็จแล้วก็ ใช้ นี่แหละครับ ไขควงไฟฟ้า ไม่มีไขควงไฟฟ้าก็ไขควงมือเลยครับ หมุนเข้าไป ถ้ามีไขควงไฟฟ้าเวลาเรา ขันสกรูมันจะง่ายหน่อย แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ทุกคนจะมีกันหมดแล้วครับเครื่องมือเล็กๆน้อยๆพวกนี้ นะ แล้วก็ เอาสวมลงไป นี่ครับมันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดีเนาะ สวมลงไปแล้วก็ หมุนมันก็จะล็อกแล้วครับนี่ก็ดึงไงก็ไม่หลุดละ ฮ่าฮ่า ทีนี้ มันถ้ารู้สึกว่ามันยาวไป เราก็ เอาไปตัดออกสัก ตัดออกสักครึ่งหนึ่งครับ เนาะ มาร์กไว้ ใช้ลูกหมูตัดก็ได้ ใช้เรียบร้อยครับทุกคน เอาไปตัดมาแล้ว ครึ่งหนึ่ง ก็ เอาสวมเข้าไปเลย อันนี้ก็มันก็ไม่หลุดไม่ร่วงแล้วครับนี่ครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ชิ้นงาน DIY แบบง่ายๆประหยัดตังค์ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ของใหม่ครับ ฟ้าร้องลืมๆแล้วครับฝนกำลังจะตกครับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ ถ้าเป็นไปได้ก็กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามลุงแหวง ตลอดมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ